คนข้างนอกอ่ะกูพูดให้ในฐานะที่กูเป็นคนข้างนอกเนี่ย จนวันนี้ที่แบบมึงอยู่ด้วยกันสามคนเนี่ยพ่อแม่ลูกเนี่ยลูกพูดแล้วเวลามึงจะแสดงความเห็นอะไรลูกเอามือปิดปากอ่ะ โอ้โหถ้าเป็นลูกกูเนี่ยกูผลักตก โน่น ผลักตกไปถุนบ้านไปแล้ว เป็นเด็กให้เอาเอามือมาปิดปากผู้ใหญ่ได้ไง ผู้ใหญ่กำลังพูดอยู่ ต้องสอนสิน้องไนท์อย่าทำแบบนี้ ให้แม่พูดก่อนนะให้แม่อธิบายจบก่อนแล้วหนูค่อยพูดนะคะ ก็เพราะว่ามึงไปเชื่อมันจนหมดใจแล้วมันจนแบบมันพูดอะไรมันทำอะไรก็คือพฤติกรรมของมันคือถูกหมดอย่างเงี้ย ไม่ห้ามปรามอย่างเงี้ยนี่มันหลักที่หกนะเนี่ย มึงไม่ทำหน้าที่มารดาบิดาตามหลักที่หก เขามีแต่ลูกต้องอยู่ในโอวาทมารดาบิดานี่มารดาบิดาอยู่ในโอวาทลูกกูจะบ้าตาย กำลังพูดอยู่ อืมอืมเงี้ยเงี้ยโดนอนาคามีเอามือปิดปากพูดไม่ได้เลย อ่ะลองไปคิดดูอ่ะที่พูดเนี่ยเหมือนตลกนะแต่ลองไปคิดดู ลองไปคิดดูว่า ไอ้ที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าลูกคุณมันเป็นผู้วิเศษจริงๆหรือเป็นเพราะส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณปล่อยปละละเลยจนลูกคุณเป็นแบบนี้อ่ะลองไปลองไปลองไปนึกดู ลองไปนึกดูเอานะคะนี่เตือนด้วยความหวังดีในฐานะกัลยาณมิตร ไปเที่ยวให้ลูกเอามือปิดปาก เอามือผลักหัวด้วยเอามือผลักหัวลูกศิษย์มีคลิปอยู่ไปดูสิเอามือผลักหัวแล้วแตะหรือผลักหัวไม่รู้อะแตะปึ๊กอย่างเงี้ย <laughs> มึงมึงจะไปอยู่กับคนอื่นข้างนอกทำไง ไม่รู้ว่าผลักหรือตบไม่รู้ว่า มีอยู่เห็นคลิปไหม ที่ลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิงที่ไปเชื่อมจิตเชื่อมใจอะไรนะ อย่างนั้นคือพฤติกรรมน่ารักเหรอคะ อย่างนั้นคือพฤติกรรมน่ารักเหรอ